บังอาจ
ทศพล
ไม่เม ไอ้ลูก พอระรักจงห้องนักระยังเอ่ยทำอวดใหญ่เอ่ย เพราะไม่เชื่อ คำพ่อจึงกองภัยเอ่ยไอ้จังใดแพ้ทับ จนยับเยินเอ่ย ช่วยหลานด้วย รุ่งเพชร จับตัวไอ้คนอวดดี ไปประหารชีวิต
ฝ่าพระบาท ที่โปรดเถอะไหมคะ หม่อมฉันรู้ดี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หม่อมฉันปิ่นเกตคนนี้ มันไม่เคยอ่อนค่อยกับฝ่าบาทเลย หม่อมฉันขัดพระทัยพระองค์มาโดยตลอด สิ่งที่พระองค์ต้องการมาตลอดชีวิต ตั้งแต่ที่หม่อมฉันย่างก้าว เข้าสู่แผ่นดินอมรคีรี วันนี้เลยเพคะ สิ่งที่พระองค์ต้องการ สิบนิ้วของหม่อมฉัน หม่อมฉันขอ ขอกราบแทบเท้าของฝ่าพระบาท ได้โปรดเถอะเพคะ หม่อมฉันขอ หม่อมฉันขอชีวิตลูก คืนชีวิตลูกให้กับหม่อมฉันเถิด ผมจะขออภัยโทษให้กับลูก ได้ไหมเมคะ
ไม่ได้
กูผิดอะไร มึงตอบกูมาสิ ว่ากูผิดอะไร กูเป็นแม่ กูขอชีวิตลูกกู มึงให้กูไม่ได้ที่มึงให้กูไม่ได้ ก็เพราะว่ามันเป็นลูกที่ไม่ตั้งใจที่เกิด เพราะมันเป็นลูกที่เกิดจากน้ำเมาใช่ไหม มึงทำกับกูอ่ะ มึงทำกับกูกูทนได้ แต่มึงทำอย่างนี้กับลูกกูไม่ได้ มึงรู้ไหม ไฟที่มึงจุดเผากูทุกวันนี้ กูต้องทนอยู่ในกองเพลิงของมึง กูต้องทนทุกข์ทรมานกับลูกกูทนเพื่อลูก แต่มึงต้องรู้เอาไว้ ว่าเพลิงที่มันกำลังไหม้กูอยู่ มันคือเพลิงพยาบาท ได้ เมื่อกูขอ แล้วมึงไม่ให้ มึงจำเอาไว้นะ มึงจำเอาไว้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึง มึงจะว่ากูไม่ดีไม่ได้
เชนภา อาไม่เคยขออะไรเลย สักครั้งได้ไหมลูก ถ้าอาขอ พระเจ้าอาช่วยหลานหน่อยเถอะ ท่านจงทรงม้าเร็ว ไปจิกกะลาหัวไอ้ดิษพงษ์ให้น้องชั่วมาเข้าเฝ้าเราเดี๋ยวนี้
ชมการแสดงกันต่อไปครับศิลปินเราหยอกกันไม่หมดครับพี่น้อง ฉากนี้พบกับนาง